ย้อนเวลากลับไปในช่วงยุคสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในตอนนั้นประเทศสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตก็ได้พยายามวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านอวกาศเพื่อต้องการส่งคนของพวกเขาเดินทางไปนอกโลกสู่อวกาศอันกว้างใหญ่ให้จงได้ และนั่นจึงเป็นที่มาของโครงการ Apollo11 ภารกิจเหยียบดวงจันทร์ที่เป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญบนโลกของเรา ซึ่งภารกิจในครั้งนี้มันก็นำพามาซึ่งความขัดแย้งประเด็นถกเถียงมากมายเนื่องจากผู้คนบางส่วนก็เชื่อกันว่าการเดินทางไปสู่ดวงจันทร์ในครั้งนั้นมันคือเรื่องจริงและเป็นความสำเร็จของทางอเมริกา แต่ก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อยบนโลกของเราที่ต่างเชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องหลอกลวงการจัดฉากที่ทางอเมริกาสร้างขึ้นมาเพื่อตบตาผู้คนทั้งโลกเพียงเท่านั้นเองครับ The Moon Landing Project เปิดปมภารกิจดวงจันทร์ลวงโลก สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมโชแปง Talk Engine ครับและก่อนที่จะไปพูดถึงเนื้อหาเรื่องราวในสัปดาห์นี้นะครับยังไงผมก็ต้องขอโอกาสนะครับกราบสวัสดีปีใหม่สวัสดีสงกรานต์พี่ๆทุกคนนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขตลอดทั้งปีนะครับและสำหรับใครที่เดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดในปีนี้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเอาละครับสำหรับเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงการ Apollo11 นะครับการเดินทางไปเยือนดวงจันทร์ของมนุษย์ครั้งแรกของโลกครับที่แม้ว่าวันเวลาจะผ่านมาอย่างยาวนานหลายสิบปีแล้วก็ตามแต่ภารกิจในครั้งนั้นก็ยังคงเป็นสิ่งที่ผู้คนมากมายนะครับถกเถียงกันว่ามันคือเรื่องจริงหรือมันเป็นเพียงแค่สิ่งลวงโลกที่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาสร้างขึ้นมาเพื่อโกหกคนทั้งโลกเท่านั้นครับและเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเช่นไรก่อนที่ไปรับชมนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปนี้เพียงแค่คนละหนึ่งครั้งครับแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อเราพูดถึงการเดินทางไปสู่นอกโลกอวกาศอันกว้างใหญ่นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงคิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่พวกเขาทำลงไปก็น่าจะมีจุดประสงค์เพื่อการศึกษาการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆใช่ไหมล่ะครับ แต่เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าโครงการ Apollo11 ที่ส่งยานอวกาศขึ้นไปสู่ดวงจันทร์นะครับที่เป็นตำนานโด่งดังมาหลายศตวรรษที่ผ่านมาแท้ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นมันมีจุดประสงค์เพื่อการสงครามหรือว่าการเอาชนะทางด้านเทคโนโลยีกันทั้งสิ้นครับโดยจุดเริ่มต้นทั้งหมดของมันได้เกิดขึ้นในช่วงยุคสมัยสงครามเย็นที่เป็นการต่อสู้กันระหว่างสองยักษ์ใหญ่มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตและในช่วงยุคสมัยปี หนึ่งพันเก เก้าร้อยห้าสิบ มันก็เป็นช่วงยุคสมัยที่สองประเทศเหล่านี้มีการแข่งขันต่อสู้กันในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศกันอย่างดุเดือด ทั้งสองนะครับก็ต่างพัฒนาวิจัยเพื่อที่จะสามารถส่งคนของพวกเขาเดินทางออกนอกโลกไปพิชิตอวกาศให้จงได้ เพราะการที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า มันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงศักยภาพของประเทศนั้นๆได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ แต่แล้วจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในตอนนั้นทางสหภาพโซเวียตก็สามารถพัฒนาเทคโนโลยีและกลายเป็นประเทศแรกที่สามารถส่งดาวเทียมที่มีชื่อว่า สปุตนิก วัน ที่พวกเขาสร้างมันขึ้นมาบินออกไปนอกชั้นบรรยากาศโลกและไปโคจรรอบโลกสำรวจอวกาศได้เป็นครั้งแรกในที่สุดครับ ส่วนทางด้านฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับแน่นอนครับว่าในตอนนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถก้มหน้าก้มตายอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ได้อย่างง่ายดายครับจึงทำให้เป็นเวลาเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาทางรัฐบาลของพวกเขาก็รีบเรียกผู้คนจากหลากหลายหน่วยงานมาประชุมหารือกันนะครับว่าจะสามารถประดิษฐ์คิดค้นเทคโนโลยีอะไรขึ้นมาได้บ้างเพื่อที่ต้องการจะพิสูจน์ว่าทางอเมริกาก็จะไม่ยอมน้อยหน้าและไม่ยอมพ่ายแพ้แก่สหภาพโซเวียตและนั่นก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการก่อตั้งองค์กรนาซาที่พวกเราคุ้นหูกันดีขึ้นมาเพื่อต่อกรทางด้านเทคโนโลยีหรือเป็นจุดกำเนิดของยุค Space War สงครามอวกาศนั่นเองครับ และต่อมาหลังจากนั้นเป็นเวลาเพียงแค่หนึ่งปีอเมริกาก็เดินหน้าปล่อยดาวเทียมที่มีชื่อว่า Explorer ออกไปสำรวจอวกาศเพื่อประกาศให้อีกฝ่ายได้รับรู้ว่าเทคโนโลยีศักยภาพของพวกเขาก็มีดีด้วยเช่นกัน แต่ทางโซเวียตเองนะครับเมื่อเห็นว่าคู่แข่งจี้ตามหลังมาติดๆพวกเขาก็ไม่ยอมเช่นกันครับและเป็นเวลาเพียงแค่ประมาณสามปีหลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางโซเวียตก็ได้ประกาศศักดาให้ชาวอเมริกาตกตะลึงอีกครั้งหนึ่งเมื่อในคราวนี้พวกเขาไม่เพียงแค่ส่งยานอวกาศขึ้นไปเพียงเท่านั้นครับแต่พวกเขาสามารถส่งนักบินอวกาศที่เป็นมนุษย์ตัวเป็นๆคนแรกขึ้นไปสำรวจอวกาศนอกโลกและกลับมาสู่โลกได้อย่างปลอดภัยซึ่งชื่อของนักบินอวกาศคนนั้นก็คือชื่อที่พวกเราคุ้นหูกันดีอย่างยูริกาการินนั่นเองครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าหลังจากที่ภารกิจในครั้งนี้จบลงมันก็เหมือนกับว่าทางด้านโซเวียตได้ตอกย้ำให้ชาวอเมริการรับรู้ครับว่าพวกเขามีศักยภาพมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเหนือกว่าหลายขุมเลยทีเดียวครับเอาล่ะสิครับเมื่อโดนตอกหน้ากลับมาแบบนี้ทางด้านฝั่งอเมริกาก็ไม่สามารถนิ่งเฉยได้อย่างแน่นอนหลังจากนั้นเป็นเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนต่อมาในที่สุดในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด จอห์น เอฟ เคนเนดี ผู้ที่เป็นประธานาธิบดีอเมริกาในตอนนั้นก็ได้ออกมาป่าวประกาศสุนทรพจน์อันโด่งดังก้องโลกของเขาโดยเขาได้พูดให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องชาวอเมริกาและทั่วทั้งโลกได้รับรู้ว่าหลังจากนี้ประเทศของพวกเขาจะไม่เพียงแค่ส่งมนุษย์ออกไปสำรวจอวกาศธรรมดาเพียงเท่านั้น แต่อเมริกาต้องการส่งมนุษย์ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ครั้งแรกของโลกเร็วๆนี้อย่างแน่นอนและก็แน่นอนครับหลังจากที่คำป่าวประกาศในครั้งนี้ถูกแพร่กระจายออกไป ผู้คนส่วนใหญ่นะครับก็ต่างเชื่อกันว่าคำพูดเหล่านี้น่าจะเป็นเพียงแค่เรื่องเพ้อเจ้อเรื่องเพ้อฝันหลอกลวงเพียงเท่านั้นครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่ผู้คนในยุคสมัยนั้นจะเชื่อแบบนั้น เพราะเพื่อนๆลองจินตนาการตามดูนะครับว่าในยุคสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่ในตอนนั้นโลกของเรายังไม่มีระบบอินเทอร์เน็ต ระบบ จี พี เอส หรือแม้แต่กระทั่งสมาร์ทโฟนเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นการที่จะสร้างเทคโนโลยีที่จะสามารถส่งคนขึ้นไปบนดวงจันทร์อันไกลโพ้น ก็ดูเป็นเรื่องที่จะขายฝันเกินไปหน่อย แต่ในช่วงเวลานั้นทางอเมริกาก็ได้รวบรวมงบประมาณจากหลากหลายหน่วยงาน เป็นจำนวนเงินหลายพันล้านดอลลาร์ และก็ได้ทดลองประดิษฐ์คิดค้นยานที่จะสามารถส่งมนุษย์ขึ้นไปสู่ดวงจันทร์กันอย่างสุดกำลัง และก็ได้มีการทดลองส่งยานเปล่าๆที่ไม่มีมนุษย์ควบคุม ขึ้นไปบนอวกาศเพื่อทดสอบระบบกันอยู่หลายครั้ง จนพวกเขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่พวกเขาได้ป่าวประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้เอาไว้นั้น มันเข้าใกล้ความจริงเต็มทีแล้ว และแล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด การส่งนักบินขึ้นไปพร้อมกับยานอวกาศครั้งแรก ก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยใช้ชื่อโครงการว่า The Apollo วัน นั่นเองครับ แต่การออกเดินทางในครั้งนี้ทุกๆอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนการที่กำหนดไว้ เมื่ออยู่ๆบริเวณห้องโดยสารก็มีเหตุขัดข้องจนเกิดเพลิงไหม้ลุกติดขึ้นมา และก็ทำให้นักบินทั้งสามคนจากไปอย่างสงบในขณะที่ปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้นทันที แต่การสูญเสียในครั้งนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ทำให้ทางนาซาหยุดยั้งภารกิจเหล่านี้แต่อย่างใด พวกเขายังคงเดินหน้าทดลองการปล่อยยานแบบไร้คนขับขึ้นไปแทนครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะเป็น The Apollo สอง สาม สี่ ต่อไปเรื่อยๆครับ เพื่อเก็บข้อมูลมาพัฒนาระบบในการออกแบบยานครั้งต่อไป และก็ดูเหมือนว่าความคืบหน้าในการทดลองในแต่ละครั้งของพวกเขาจะได้รับผลตอบรับเป็นไปตามแผนการที่วางเอาไว้ครับ พวกเขาสามารถเก็บข้อมูลมาวิเคราะห์พัฒนาออกแบบยานที่ใช้สำหรับจะส่งมนุษย์ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ได้สำเร็จครับ และนั่นก็นับว่าโครงการ Apollo11 การเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกของมวลมนุษยชาติกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ จนต่อมาในวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ในที่สุดก็ได้มีการปล่อยยานเพื่อส่งมนุษย์ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ตามแผนการที่นาซาวางเอาไว้ โดยนักบินทั้งสามคนที่จะร่วมเสี่ยงชีวิตกับภารกิจ Apollo11 ในครั้งนี้ ก็คือนีล อาร์มสตรอง เอ็ดวิน อันดริน และไมเคิล คอริน และแล้วเป็นเวลาเพียงแค่ประมาณ สี่ วัน หลังจากที่ยานถูกปล่อยตัว ออกเดินทางมาเป็นระยะทางมากกว่า สี่แสน กิโลเมตร ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ในที่สุดพวกเขาทั้งสามคน ก็สามารถเดินทางมาถึงวงโคจรของดวงจันทร์ได้ในที่สุด นีล อาร์มสตรอง และเอ็ดวิน อันดริน ก็ถูกส่งตัวลงไปบนดวงจันทร์ ส่วนไมเคิล คอริน ก็จะมีหน้าที่คอยอยู่บนยานเพื่อบังคับการตามแผนการหน้าที่ที่ถูกกำหนดเอาไว้ และนั่นจึงนับว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้เมื่อเราพูดถึงภารกิจ Apollo11 ชื่อของไมเคิลคอรินก็จะเป็นชื่อที่ไม่ค่อยถูกผู้คนพูดถึงเท่าไหร่นัก เพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นนักบินเพียงแค่คนเดียวในภารกิจครั้งนี้ ที่ไม่ได้ลงไปเหยียบสัมผัสพื้นผิวของดวงจันทร์นั่นเองครับ และถึงแม้ว่าภารกิจในครั้งนี้นะครับจะมีการวางแผน การวิเคราะห์การตรวจสอบอะไรหลายๆอย่างมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนและก็ตาม แต่ในตอนนั้นก็ไม่วายที่จะเกิดอุปสรรคขึ้นกับพวกเขาครับ เมื่อยานนะครับกำลังลดระดับเพื่อลงจอดลงสู่ดวงจันทร์ นีลอาร์มสตรองนะครับเขาก็สังเกตเห็นว่าจุดลงจอดที่นักวิทยาศาสตร์ได้ระบุเอาไว้ มันมีโขดหินจำนวนมากมาย ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อยานก็เป็นได้ครับ ดังนั้นนักบินทั้งสามคน พวกเขาต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เปลี่ยนแผนการลงจอดอย่างกระทันหัน โดยเลือกที่จะเลื่อนการลงจอดนะครับห่างจากจุดเดิม เป็นระยะทางที่ไกลออกไปประมาณ เจ็ด กิโลเมตร แต่ในตอนนี้นักบินทั้งสามคนพวกเขาได้สังเกตเห็นว่าจอแสดงผลการทำงานของเครื่องยนต์ มันได้แจ้งเตือนว่าปริมาณเชื้อเพลิงของยานใกล้จะหมดลงเต็มที ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าเวลาในการตัดสินใจของพวกเขา มันเหลือไม่มากเท่าไหร่นัก และในตอนนั้นพวกเขาก็มีเพียงแค่สองทางเลือกเท่านั้น ก็คือ หนึ่ง ต้องเลือกเดินหน้าดำเนินภารกิจต่อไป โดยมีความเสี่ยงว่าเชื้อเพลิงอาจจะหมดลง และนั่นก็หมายความว่าพวกเขาอาจจะไม่มีทางได้กลับมายังโลกอีกตลอดกาล ส่วนอีกหนึ่งทางเลือกของพวกเขานะครับก็คือยกเลิกภารกิจในครั้งนี้ไปซะ และรีบหันหัวกลับเดินทางกลับมายังโลกเพื่อความปลอดภัย แต่ในช่วงเวลาวินาทีนั้นนะครับนีลอาร์มสตรองผู้เป็นหัวหน้าภารกิจในครั้งนี้กลับตัดสินใจอย่างเด็ดขาดครับว่าจะให้ภารกิจดำเนินต่อไป และเมื่อตัดภาพสลับกลับมาดูภาคพื้นดินบนโลกที่ศูนย์บังคับการนาซาหลังจากที่ได้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับยาน เจ้าหน้าที่หลายร้อยชีวิตก็อยู่ในอาการเงียบสงบ พูดไม่ออก ได้แต่ลุ้นและภาวนาขอให้นักบินทั้งสามคน ตัวแทนของพวกเขาปลอดภัย ก่อนที่หลังจากนั้นเป็นเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที พวกเขาก็ได้รับสัญญาณวิทยุติดต่อกลับมาว่า ยานสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัย และนักบินทั้งสามคนสามารถทำมันสำเร็จครับ หลังจากนั้นนีลอาร์มสตรองนะครับก็ได้สวมชุดอวกาศ เปิดประตูยานลงมาเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์โลก ซึ่งในช่วงเวลานั้นภารกิจในครั้งนี้ก็ได้ถูกถ่ายทอดสดให้ผู้คนเกือบทั้งโลกได้รับชมพร้อมๆกัน เป็นจำนวนที่มากมายถึง หกร้อยห้าสิบ ล้านคนเลยทีเดียว และในวินาทีนั้นคำพูดของนีลอาร์มสตรองที่เขาได้พูดออกมาให้ประชาชนนับหลายร้อยล้านชีวิต ที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดฟัง มันก็กลายเป็นคำในประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกและจำฝังใจชาวโลกมาจนถึงทุกวันนี้เลยแหละครับ เมื่อตัวเขาได้พูดว่านี่คือก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่ง และมันคือก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ หลังจากนั้นนีลอาร์มสตรองและอันดิน พวกเขาทั้งสองก็ได้ลงสำรวจเหยียบดวงจันทร์และเก็บชิ้นส่วนก้อนหิน ถ่ายภาพบรรยากาศ เพื่อเอาไว้สำหรับนำกลับมาให้ทีมนาซาได้วิจัยพัฒนากันต่อไป และเมื่อเก็บตัวอย่างจนครบถ้วนสมบูรณ์นะครับนักบินทั้งสองคนก็กลับขึ้นยานเพื่อที่จะออกเดินทางกลับมาสู่โลกและแล้วจนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมในที่สุดนักบินทั้งสามคนก็เดินทางกลับมาถึงโลกได้อย่างปลอดภัยตามแผนการที่วางเอาไว้โดยการกระโดดร่มสละยานลงมากลางมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองครับ และทันทีที่พวกเขาเดินทางกลับมาสู่พื้นดินนักบินทั้งสามคนก็ต้องโดนกักตัวห้ามอยู่ใกล้ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นเป็นเวลายาวนานถึงสองสัปดาห์ด้วยกันเนื่องจากในตอนนั้นทางรัฐบาลนะครับก็ไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่าการกลับมาของพวกเขาในครั้งนี้จะนำพามาซึ่งโรคระบาดไวรัสอะไรที่ติดมาจากดวงจันทร์หรือไม่ แต่ผลก็ปรากฏว่าทุกๆอย่างผ่านไปได้ด้วยดีครับนักบินทั้งสามคนไม่มีใครมีโรคภัยไข้เจ็บหรือติดเชื้อไวรัสใดๆมาจากดวงจันทร์เลยสักนิดครับและนั่นก็เท่ากับว่าภารกิจ Apollo11 การเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกของมนุษย์ได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับทางรัฐบาลของอเมริกาก็ยังคงสานต่อโครงการอพอลโลส่งมนุษย์ขึ้นไปดวงจันทร์เรื่อยๆครับจนมาสิ้นสุดลงที่โครงการ Apollo 17 ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และหลังจากนั้นก็ไม่มีการส่งยานอวกาศขึ้นไปเยือนดวงจันทร์อีกเลยจนถึงทุกวันนี้ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่ภารกิจในครั้งนี้จบลงเรื่องราวการเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกของโลกก็กลายเป็นข่าวใหญ่โตโด่งดังไปทั่วกลายเป็นข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจมากที่สุดในช่วงเวลานั้นและก็นับว่าคำมั่นสัญญาการประกาศศักดาต่อโลกการคว้าชัยชนะสงครามทางด้านอวกาศของจอห์น เอฟ เคนเนดีเป็นจริงเสียทีครับแต่ในตอนนั้นก็มีผู้คนจำนวนมากมายจากหลากหลายประเทศนะครับรวมถึงผู้คนในประเทศอเมริกาเองที่ต่างเชื่อกันว่าโครงการอพอลโลทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเพียงแค่สิ่งลวงโลกที่ทางรัฐบาลและก็องค์การนาซาจัดฉากสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการข่มขวัญทางด้านโซเวียตเพียงเท่านั้นเองครับเพราะเนื่องจากว่าในยุคสมัยนั้นที่เทคโนโลยียังคงล้าหลังลำพังเพียงแค่สมาร์ทโฟนโทรศัพท์ธรรมดาทั่วไปโลกของเราก็ยังไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยซ้ำแต่กลับกลายเป็นว่าประเทศสหรัฐสามารถส่งคนขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์และมันก็ดูเป็นอะไรที่ยากเกินขีดจำกัดของเทคโนโลยีในยุคสมัยนั้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับและในเมื่อเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับมันมีทั้งคนทางฝั่งที่เชื่อและไม่เชื่อมันก็ทำให้ความโกลาหลวุ่นวายเกิดขึ้นครับมันก็มีทั้งข้อถกเถียงข้อสันนิษฐานมีประเด็นต่างๆมากมายที่ผู้คนนะครับต้องการเข้ามาร่วมพิสูจน์ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และสิ่งที่เป็นประเด็นคัดค้านสายตาของผู้คนฝั่งที่ไม่เชื่อและถูกพูดถึงมากที่สุดนะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของธงชาติที่ถูกปักลงไปบนดวงจันทร์ครับเพราะเนื่องจากว่าหลายๆคนนะครับต่างตั้งข้อสังเกตว่าโดยปกติแล้วบนดวงจันทร์จะต้องไม่มีอากาศไม่มีลมพัดครับแต่ทำไมการธงชาติอเมริกาที่นีลอาร์มสตรองและอันดินนำไปปักไว้บนดวงจันทร์ถึงได้โบกสะบัดเหมือนกับมีลมพัดอยู่ตลอดเวลา แถมภาพที่ถูกถ่ายไว้บนดวงจันทร์ในช่วงเวลาที่นักบินทั้งสองคนกำลังเดินสำรวจอยู่บนดวงจันทร์มันก็มองไม่เห็นดวงดาวแม้แต่สักดวงเดียวซึ่งที่จริงแล้วบริเวณรอบๆดวงจันทร์มันควรจะมีดวงดาวมากมายส่องแสงให้ได้เห็นบ้างและที่ยิ่งไปมากกว่านั้นก็คือสิ่งที่ผู้คนสังเกตในภาพถ่ายเหล่านี้ก็คือพวกเขาพบว่าเงาที่ตกกระทบตามวัตถุพื้นผิวต่างๆมันดูมีทิศทางไม่ไปในแนวทางเดียวกันทั้งหมดเงาที่ตกกระทบมีทิศทางไปทางซ้ายบ้างขวาบ้างมันดูราวเหมือนกับว่าตรงบริเวณนั้นมีไฟส่องสว่างหลายๆดวงเหมือนในกองถ่ายภาพยนตร์ตามสตูดิโอต่างๆซะมากกว่าส่วนจุดที่น่าสังเกตอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับรูปถ่ายก็คือมันมีภาพใบหนึ่งที่เป็นรูปถ่ายของนายอันรินและถูกถ่ายโดยนีลอาร์มสตรองแต่เมื่อผู้คนลองซูมเข้าไปสังเกตภาพสะท้อนจากกระจกหน้ากากชุดอวกาศดูพวกเขากลับพบว่าในมือของนีลอาร์มสตรองไม่มีกล้องถ่ายรูปเลยสักนิด ดังนั้นภาพถ่ายเหล่านี้มันก็อาจจะโดนถ่ายจากตากล้องคนอื่นๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการจัดฉากขึ้นอย่างแน่นอนและภาพบันทึกวิดีโอการเคลื่อนไหวแบบช้าๆของนักบินทั้งสองคนที่เดินไปมาอยู่บนดวงจันทร์มันก็น่าจะเป็นเพียงแค่การใช้เทคนิค slow motion ตามที่พวกเราได้เห็นกันบนหนังภาพยนตร์ทั่วไปเพียงเท่านั้นสิ่งทั้งหมดเหล่านี้มันจึงเป็นเพียงแค่เรื่องลวงโลก Apollo11 ไม่เคยเกิดขึ้นจริงและในตอนนั้นโลกของเราก็ไม่น่าจะมีมนุษย์คนไหนขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ได้อย่างแน่นอนครับ และแน่นอนครับว่าในเมื่อมีข้อกังขามากมายเกิดขึ้นมีผู้คนมากมายในฝั่งที่ไม่เชื่อนะครับออกมาป่าวประณามว่าเรื่องราวการเหยียบดวงจันทร์ทั้งหมด มันคือเรื่องโกหกครับทางด้านฝั่งของนาซาและนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนก็ไม่สามารถนิ่งเฉยกับเรื่องทั้งหมดนี้ได้พวกเขาได้รวมตัวกันนะครับออกมาชี้แจงจุดข้อสงสัยจุดขัดแย้งต่างๆมากมายอย่างชัดเจนเลยแหละครับเริ่มต้นก็ด้วยประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดกันก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องของธงชาติอเมริกาที่ถูกปักเอาไว้บนดวงจันทร์ทำไมมันถึงอยู่ในลักษณะที่โบกสะบัดได้ทั้งๆที่บนดวงจันทร์ไม่น่าจะมีลมซึ่งตรงส่วนนี้นะครับเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าธงที่พวกเขาให้นักบินทั้งสองเอาไปปักไว้บนดวงจันทร์นั้นมันเป็นธงที่ถูกสั่งทำขึ้นเป็นพิเศษครับที่บริเวณปลายด้านบนของธงจะมีลวดขึงเอาไว้เพื่อให้ธงนั้นอยู่ในลักษณะที่กางโบกสะบัดได้ตลอดเวลาเพื่อที่ในช่วงเวลานั้นรูปภาพที่ถ่ายออกมาให้ชาวโลกได้เห็นจะมีความสวยงามและชัดเจนที่สุดว่านี่คือความสำเร็จของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งความจริงในข้อนี้นะครับนอกจากคำชี้แจงแล้วมันก็ยังมีหลักฐานเป็นภาพบันทึกวิดีโอในช่วงเวลาที่นักบินทั้งสองคนกำลังประกอบธงก่อนที่จะปักลงไปบนดวงจันทร์ก็จะเห็นโครงเหล็กที่ทำให้ธงกางอยู่ตลอดเวลาได้อย่างชัดเจนตามคำอธิบายเลยแหละครับ และในส่วนเรื่องของภาพพื้นหลังที่ไร้ซึ่งดวงดาว จนใครหลายๆคนเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเพียงแค่การจัดฉาก พวกเขาก็ได้ให้คำตอบไปว่า ในช่วงเวลาที่ยานลงจอดในตอนนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่แสงพระอาทิตย์สาดส่องมายังดวงจันทร์พอดี บวกกับความคมชัดของกล้องถ่ายรูปในยุคสมัยนั้น ที่ยังไม่พัฒนาเท่าไหร่นัก ทำให้ภาพที่ถ่ายออกมา แทบจะมองไม่เห็นดวงดาวเลยทีเดียวครับ และต่อมาในเรื่องข้อสงสัยเกี่ยวกับเงาตกกระทบวัตถุที่กระจัดกระจาย เหมือนกับแสงในสตูดิโอหลายๆดวง ซึ่งในส่วนนี้นะครับ พวกเขาก็ได้ให้คำตอบเปิดข้อมูลอย่างชัดเจนครับว่า ในวันนั้นนักบินได้พกดวงไฟสำหรับส่องสว่างขึ้นไปบนดวงจันทร์ด้วยครับ เนื่องจากว่าพวกเขาต้องการให้รูปถ่ายการประกาศความสำเร็จของอเมริกา สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นการตกกระทบของเงาหลายๆทิศทาง ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเท่าไหร่นัก ส่วนเรื่องประเด็นที่ว่านายนีลอาร์มสตรองนะครับสามารถถ่ายรูปได้ โดยไม่มีกล้องถ่ายรูปในมือแม้แต่น้อย ก็ต้องบอกเลยครับว่าในตอนนั้นนายนีลอาร์มสตรองเขาไม่ได้ถือกล้องถ่ายรูปอยู่ในมือจริงๆครับ เพียงแต่ว่าอุปกรณ์การถ่ายรูปของเขา มันถูกติดตั้งอยู่กับชุดอวกาศที่เขาสวมใส่ ตรงบริเวณหน้าอก และเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์ต้องออกแบบชุดมาแบบนี้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าทางทีมนาซาต้องการให้นายนีลอาร์มสตรองใช้สองมือของเขาหยิบจับสิ่งของต่างๆได้อย่างสะดวก พร้อมกับบันทึกภาพไปด้วยนั่นเองครับ และในส่วนของเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายกระตุกกระตุกแปลกๆของนักบินทั้งสองบนดวงจันทร์นะครับ ที่ใครหลายๆคนเชื่อว่าภาพเหล่านี้น่าจะเกิดจากการถ่ายทำเทคนิคพิเศษ slow motion ทั้งสิ้นครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็มีหลักฐานและก็จุดขัดแย้งยืนยันได้อย่างชัดเจนครับว่ากล้องถ่ายวิดีโอในยุคสมัยนั้น ไม่มีความสามารถมากพอที่จะปลอมแปลงหรือว่าดัดแปลงภาพเหล่านี้ขึ้นมาได้อย่างแน่นอนครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจะเป็นหลักฐานสำคัญมายืนยันได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเรื่องราวการเหยียบดวงจันทร์ในครั้งนี้ น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับ ก็คือสารานุกรมของทางสหภาพโซเวียตที่ถูกตีพิมพ์ในช่วงเวลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพราะเนื่องจากว่าขนาดทางโซเวียตนะครับเป็นคู่แข่งโดยตรงกับทางอเมริกา ในสารานุกรมของพวกเขาก็ได้เขียนยอมรับอย่างชัดเจนนะครับว่าประวัติศาสตร์ของยุคอวกาศได้เกิดขึ้น สาม ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกก็คือการเปิดตัวยานสปุกนิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และครั้งที่สองก็คือการขึ้นบินของชาวรัสเซีย นักบินอวกาศยูริกาการินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด และส่วนครั้งที่สามนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ภารกิจการเหยียบดวงจันทร์ของโครงการ Apollo11 ของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ และถึงแม้ว่าประเด็นข้อกังขาต่างๆมากมายเหล่านี้นะครับจะถูกชี้แจง ถูกให้เหตุผลถูกเอาหลักฐานขึ้นมาเปิดเผย เพื่อยืนยันว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงนะครับ แต่มันก็ยังคงมีผู้คนบางส่วนนะครับที่เล็งเห็นว่าตั้งแต่ในช่วงเวลาที่โครงการอพอลโลจบลงไป ก็เป็นเวลามากกว่า ห้าสิบ ปีมาแล้ว และถ้าว่าทางสหรัฐอเมริกาสามารถทำเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้จริง ทำไมไม่ส่งยานไปเยือนดวงจันทร์อีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ไปเลยล่ะครับว่าพวกเขาทำได้ ซึ่งก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าการที่จะเดินทางไปยังดวงจันทร์มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ใครคิดอยากจะไปก็ไปได้ทันทีนะครับมันต้องมีการวางแผนเตรียมการใช้ผู้เชี่ยวชาญในหลายๆส่วนมารวมมือกันและยังต้องใช้งบประมาณในแต่ละครั้งไม่ใช่น้อยๆเลยครับ เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายในการคิดค้นประดิษฐ์ออกแบบโครงการอพอลโลที่ผ่านมาในตอนนั้นทางอเมริกาได้ใช้เงินไปทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ซึ่งถ้าตีเป็นค่าเงินตามอัตราเงินเฟ้อในยุคปัจจุบันและลองเปรียบเทียบเป็นค่าเงินไทยดูก็จะมีค่าอยู่ที่ประมาณ สามล้านสี่แสนล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับจึงจะสามารถสร้างทุกอย่างและทำให้ภารกิจในครั้งนี้สำเร็จขึ้นมาได้ และจากข้อมูลทั้งหมดนะครับมันก็น่าจะทำให้พวกเราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าด้วยงบประมาณทรัพยากรมากมายที่ทางอเมริกายอมทุ่มให้กับโครงการทั้งหมดที่เคยผ่านมานะครับมันก็น่าจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นักหากพวกเขาจะต้องยอมจ่ายมากขนาดนี้อีกครั้งหนึ่งส่งยานขึ้นไปบนดวงจันทร์เพื่อต้องการพิสูจน์ให้กลุ่มคนที่ไม่เชื่อนะครับได้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันคือเรื่องจริงและนอกจากเรื่องราวของงบประมาณทรัพยากรมากมายมหาศาลแล้วนะครับในอดีตกว่าที่โครงการอพอลโลจะเกิดขึ้นมาได้นั้นมันก็ไม่ได้เรียบง่ายเสมอไปครับเพราะในตอนนั้นมันก็มีประชาชนมากมายนะครับที่ไม่เห็นด้วยออกมาจับกลุ่มประท้วงว่าภารกิจการขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ของทางนาซามันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุเพราะทางรัฐบาลต้องแบ่งสรรปันส่วนงบประมาณในส่วนที่จำเป็นหลายๆส่วนมาให้กับโครงการเหล่านี้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับและเมื่อวันเวลาผ่านไปล่าสุดในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้เองครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เคยออกมาป่าวประกาศว่าเขาจะจัดสรรงบประมาณเพื่อส่งนักบินกลับขึ้นไปสำรวจอวกาศดาวอังคารหรือว่าดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งแถมองค์กรนาซาเองนะครับก็ได้ประกาศเปิดโครงการใหม่ที่มีชื่อว่า Artemis ที่ได้เริ่มทดสอบส่งจรวดออกไปนอกโลกแบบไร้คนขับมาบ้างแล้วครับและพวกเขานะครับก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าในช่วงเวลาประมาณปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะเข้ามาถึงพวกเขาจะส่งนักบินหญิงคนแรกของโลกขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ให้ได้ครับและว่าแต่โครงการ Artemis ของพวกเขาจะสำเร็จตามแผนการที่วางเอาไว้หรือไม่ยังไงพวกเราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับเผื่อว่าโครงการในครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญครั้งยิ่งใหญ่บนโลกของเราอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาเรื่องราวที่ผมนำมาเล่านำมาฝากเพื่อนๆทุกคนในสัปดาห์นี้ครับหวังว่าจะฟังกันจนจบยังไม่หลับกันใช่ไหมครับและถ้าหากว่าเนื้อหาตรงส่วนไหนที่ผมนำมาเล่านะครับมันตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดยังไงทางผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมและถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องของผมก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจใต้คลิปนี้เพื่อสนับสนุนส่งแรงใจแรงเชียร์กันเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนล่วงหน้านะครับที่ช่วยกันสนับสนุนครับและสำหรับวันนี้นะครับยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ